ไปเลย yes โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายกุโรนันท์ผม มาอยู่กับ map อีเชี่ย map แบบแนวปล้นธนาคารอะไรนะมาอ่านเรื่องก่อนเลยนะครับ ไม่อ่านกฎก่อนดีกว่า กฎก็มีห้ามใช้ mod ห้าม hack อะไรห้ามอะไรแบบห้ามเล่นสร้างสรรค์แบบ ก็เล่นอยู่นี่แหละ ติดตามป้ายไปแล้วก็เล่นไป ห้ามหยุดจนกว่าจะเล่นจบนะครับ ในเรื่องคือแบบฉันเป็นแฮกเกอร์อะไรไปแหละ แล้วมันก็บอกเพื่อนว่าฉันต้องการเงินมาก แล้วมันก็บอกฉันจะไปธนาคารนะแล้วแม่ อันนี้โค้ด137นะครับใครอยากสนใจนะเดี๋ยวใต้ลิงก์ คลิปชั่นครับไปโหลดกันนะครับ1 7ประตูมันก็จะเปิดแบบนี้นะครับ โอ้ย แล้วมันก็จะบอก อะไรวะเนี่ยเลน ห้ามทุบอะไรเค้กนี่แหละ มันก็หาลูกนะครับ ไปถึงตรงนู้นนะครับ ไปถึงแล้ว มันก็จะบอกว่าให้เอา redstone ไป เอา slime block ไปตรงกับตรงนี้แล้วมันก็จะเปิดประตูให้ครับ เริ่ม ใกล้ถึงแล้วสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ยิงธนูให้มัน แม่นๆโดนๆนะครับ ผมปรับเป็นมุมมองนี้ดีกว่า มันจะง่ายสุด ในการยิงธนูนะครับ โดนแล้ว เสร็จ ต่อไปก็สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก มันคือแบบ มันแบบ ช่างแม่งเถอะ มันคือบั๊กนั่นแหละ จริงๆได้แค่หนึ่งอันมันบั๊ก ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปกันไปกัน นะครับ เราจะเล่นแบบไม่เกรียนกันนะครับ ปรับเป็นมุมมองเดิมก่อน ไม่ใช่มุมมองก่อน ของเปิด ไม่ใช่ทางนี้ ว่าจะไปทางไหนสักที ไม่น่าใช่ รู้ได้ ไป โอ้ยไม่ถนัดโว้ย เราจะเล่นแบบผู้ดีกันนะครับ โถแม่งทางง่ายแค่นี้มันจะบอกว่ามันก็ยิ้มเหี้ยอะไรไม่รู้ ที่จริงมันไม่ใช่โค้ด137ก็จะบอกแบบนี้ มันก็จะ คีย์กลับกัน แล้วก็ไปทางนั้น ไอ้เชี่ย กลับมานะครับ ไป เครื่องแม่งก็ร้อนพอ โหลดแล้วก็กลับไปนะครับ ประตูมันก็จะเปิดมั้ง ก็ใส่ คีย์แล้วก็หยิบของไปตามสบายนี่คือแบบ ตัว คีย์ power key ไม่อยากเก็บหมดนะ แล้วก็รีบวิ่งไปเอาจากธนาคาร ไปเร็วๆ แล้วเขาก็ให้ใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ ผมก็ไม่ได้แคสนานแล้วมาตอนแคสตอนอาทิตย์นี้นะ ครับกลับบ้านมันก็จบแล้วนะครับโอ้โหโอเคแล้วมันก็เสร็จสิ้นขอลาแค่นี้ไป